สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศีลฯเพชรบุรีครับ 063-964-5239 เบอร์โทรที่ร้านนะครับ เผื่อใครจะโทรสอบถามอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฝาคลัตช์นะครับ เป็นฝาคลัตช์มือนะครับ ตัวนี้เป็นฝาของดีมนะครับ ดีม100นะครับ ก็เอาไปใส่ดีม100นะครับ เป็นฝาคลัตช์ไนท์110ตัวเก่านะครับ ซึ่งเดิมๆมันเนี่ยก็จะมีแค่คลัตช์มือนะครับ เพราะว่าปลายข้อเหวี่ยงไนท์อ่ะ มันจะ สั้นนะครับ ถ้าใครเอาข้อเหวี่ยงเวฟ100หรือ110ใส่เนี่ย มันจะต้องตัดปลายนะครับ แต่วันนี้นะครับ เราไม่ต้องตัดปลายแล้วนะครับ เราก็เชื่อมพอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ นี่ครับ เจาะนะครับทำใส่ลูกปืนนะครับ ประคองปลายแขนข้อเหวี่ยงนะครับ เหมือนฝาพวกเวฟ125เดิมๆเหมือน MSX เดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าเรียกร้องมาหลายคนแล้วนะครับ ส่งมาให้ทำนะครับ ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้รับทำนะครับ เพราะว่ามันต้องเชื่อมต้องพอกนะครับ ต้องกลึงให้พอดีด้วย แต่ตอนนี้เรารับทำแล้วนะครับ เราได้ทำแบบจับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือเราเชื่อมในฝาเลยนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตว่าเป็นรอยเชื่อมนะครับ เราก็ใส่พลาสติกที่บังรู3รูเนี่ยนะครับ เข้าไปมันก็สวยงามแล้วนะครับ หรือใครชอบงานดิบๆแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรครอบก็ได้นะครับ อันนี้เป็นฝาดีมนะครับ ทำได้ทุกฝาเลยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ดีม นะครับ ดีม 110i ไนท์นะครับ หรือว่า125นะครับปาวานพวกนี้ทำได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝา ไนท์125มาทำลูกปืนประคองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เอาลูกปืนใส่ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวลูกปืนต้องไปหาซื้อให้ลูกค้าก่อนครับ วัดไว้นะครับ กับฝา เดิมๆนี่ครับ ผมมีฝาเดิมมาฝาหนึ่ง นี่เอามาวัดขนาดลูกปืนนะครับ แล้วก็ทำแบบจับฝาเข้าไปนะครับ ยึดน็อต3ตัวนี่นะครับ แล้วก็ เชื่อมพอกกลึง ใครสนใจส่งมาทำได้นะครับ อันนี้ระยะเวลาก็ไม่นานนะครับ ไม่เกิน1สัปดาห์นะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็แป๊บเดียวเสร็จนะครับ ก็ milling ขอบข้างเก็บให้ด้วยนะครับ เพราะว่าการติดพวก เผื่อไปใส่ซุ้มคลัตช์โซนิกแล้วก็ใส่เวทโตนะครับ ก็ milling เก็บให้ด้วยเสร็จเลย ราคาทำก็หลักร้อยนะครับ พร้อมลูกปืนนะครับ ไม่ถึงพันนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ